สามเสี่ยงต้องระวัง พฤติกรรมการขับขี่เสี่ยง สภาพรถเสี่ยง สภาพแวดล้อมเสี่ยง พฤติกรรมเสี่ยง เบรกกระทันหัน
เอ็งแน่ใจนะว่าร้านกาแฟที่ว่าเนี่ยมันอยู่แถวนี้
แน่ยิ่งกว่าแน่อีกก็วันนั้นน่ะข้าปั่นจักรยานมาแถวนี้แหละ
งั้นชื่อร้านอะไรวะ
เฮ้ยข้าจำไม่ได้อ่ะก็วันนั้นข้ามัวแต่มองหน้าน้องเขาเลยไม่ได้สนใจชื่อร้านเลยอ่ะ
โอ้โหหน้ามืดตามัวแบบนี้จะไปมองอะไรเจอวะเนี่ย
เฮ้ยนั่นไงเฮ้ยจอดจอดจอด
เฮ้ย
จอด
แล้วเอ็งมาบอกอะไรตอนนี้เนี่ย
จอดเลย โอ้ยขับยังไงเนี่ย
เอ็งมาบอกอะไรตอนนี้ล่ะ
เฮ้ยจักรยานเฮ้ย
โอ้ สวยแล้วกู
เบรกกระทันหันอันตรายอาจสร้างความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สิน เมื่อรู้แล้วคุณยังจะเสี่ยงขับรถเบรกกระทันหันอีกหรือ
ด้วยความห่วงใยจากกปถกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกค่ะ